สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลมากับ brownie คุกกี้นะคะนี่หน้าแตกสวยงามนะคะ เป็นชิ้นใหญ่สไตล์คาเฟ่นะคะ สไตล์ร้านกาแฟเลยนะคะ ชิ้นใหญ่ๆค่ะนะคะ แล้วก็ไม่หนามากเป็น soft cookie นะคะ วิธีทำไม่ยากเลยค่ะ ใช้แค่ตะกร้อมือเองนะคะ แต่ก่อนจะไปชมวิธีทำอย่าลืมกด subscribe นะคะ และถ้าชอบใจวิดีโอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
ขั้นแรกนะคะเราจะละลายเนยนะคะเปิ้ลใช้เนยจืดนะคะ นะเปิ้ลใส่เนยลงในถ้วยนะคะ จากนั้นเปิ้ลจะหั่นช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตเปิ้ลใช้เป็น dark นะคะ ใครจะใช้ dark ความเข้มเท่าไหร่ก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะเอาใส่ลงในแก้วค่ะ เดี๋ยวเราจะละลายช็อกโกแลตนะคะ กับเนยให้เข้ากันดีนะคะ ใครจะละลายบนหม้อน้ำร้อนก็ได้นะคะ ช็อกโกแลตแล้วก็เนยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปละลายในไมโครเวฟค่ะ เนี่ยค่ะเปิ้ลละลายมาแล้วนะคะ เปิ้ลใช้เวลา 45 วินาทีนะคะในรอบแรก นะจากนั้นเดี๋ยวเราเอาออกมาคนนะคะ ทุกอย่างต้องละลายเข้ากันดีนะคะ คนให้เข้ากันให้เนียนดีค่ะ นะคะถ้ายังไม่ละลายเพิ่มเวลารอบละ 10 วินาทีนะคะ หน้าช็อกโกแลตมันละลายเนียนดีแล้วนะคะ กวาดดูให้ถึงด้านล่างนะคะ ว่าละลายดีแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะพักเอาไว้ค่ะ ในส่วนของไข่นะคะเปิ้ลใช้ไข่1ฟองนะคะ ตีให้เข้ากันก่อนเล็กน้อยนะคะ จากนั้นนะคะใส่เกลือค่ะ น้ำตาลทรายสีรำนะคะ หรือน้ำตาลทรายสีทอง นะคะ light brown sugar นะคะ ใครไม่มีใช้น้ำตาลทรายขาวได้นะคะ แต่ความฉ่ำลดลงความหวานแหลมขึ้นนะคะ นะคนให้เข้ากัน วานิลาเล็กน้อยค่ะ เปิ้ลใช้วานิลาเข้มข้นนะคะ เพราะฉะนั้นเปิ้ลจะใช้แค่ไม่กี่หยดนะคะ ใครไม่มีสามารถใช้น้ำตาลวานิลาได้นะคะ หรือ ใช้กลิ่นวานิลาทั่วไปได้เลย ตีจนน้ำตาลละลายดีแล้วก็สีอ่อนลงเล็กน้อยนะคะ ใช้เวลาตีอยู่ที่ประมาณ 3 นาทีทั้งนี้แล้วแต่แรงด้วยนะคะ นะมันให้มั่นใจว่าน้ำตาลละลายหมด แล้วสีเขาอ่อนลงเล็กน้อยนะคะ คนตีจนสีเขาอ่อนลงแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเปิ้ลจะใส่กาแฟตัวที่เปิ้ลใช้ก็คือไม่มีคาเฟอีนนะคะนะเด็กทานได้นะคะไม่มีคาเฟอีน ถ้าใครไม่มี หรือไม่ชอบกาแฟตัดออกนะคะเปิ้ลใส่กาแฟเพื่อที่จะตัดรสหวานนะคะเปิ้ลไม่ทานหวานเท่านั้นเอง ไม่มีก็ไม่ต้องใช้หรือถ้าไม่ชอบกาแฟก็ไม่ต้องใส่นะคะตัดออกเลย นะคะจากนั้นนะคะก็จะใส่ช็อกโกแลตที่เราละลายแล้วเอาไว้ลงไปนะคะช็อกโกแลตละลายแล้วต้องอุ่นๆนะคะ ไม่ร้อนนะคะเดี๋ยวไข่สุก นะคะตีให้เข้ากันค่ะ เนื้อเขาจะข้นๆนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะร่อน แป้งนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ผงโกโก้ค่ะ เบกกิ้งโซดาค่ะไม่ใช่ผงฟูนะคะเบกกิ้งโซดานะคะ ไม่เหมือนกันกับผงฟูนะคะคนละแบบ จากนั้นนะจะใช้พายยางจะใช้ตะกร้อมือแล้วแต่ถนัดได้เลยนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะเนื้อจะต้องเป็นหนืดๆแบบนี้นะคะ เนื้อจะประมาณนี้นะคะผสมให้เข้ากัน กวาดดูว่าไม่มีผงแป้งนะคะเข้ากันดี ปิดนะคะแรปเอาไว้แช่เย็นนะคะประมาณ 10-15 นาทีค่ะระหว่างนั้นไปวอร์มเตาค่ะ โดประมาณนี้นะคะจะต้องหนืดๆประมาณนี้นะคะนะเปิ้ลใช้สกู๊ป5 เซนนะคะเดี๋ยวเราจะสกู๊ปวางบนถาดนะคะ วางห่างๆกันเล็กน้อยนะคะ หรือใครจะใช้ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ1ช้อนโต๊ะ โดยประมาณ แต่ว่าเปิ้ลใช้สกู๊ป5 เซนนะคะ โดจะต้องไม่ไหลนะคะจะต้องประมาณนี้นะคะ ใครจะใช้ถุงบีบก็ได้นะคะนี่แล้วแต่ถนัด ดูนะคะว่าเวลาเราตักคุกกี้มาวางบนถาดแล้วเนี่ยคุกกี้จะต้องไม่ไหล แบะออกไปนะคะนะจากนั้นนำเข้าอบได้เลยค่ะ ออกมาแล้วนะคะนี่นะแตกสวยงาม นะคะเดี๋ยวเราทิ้งเอาไว้ให้เขาเย็นตัวในถาดสักเล็กน้อยนะคะแล้วค่อยแซะออกมานะคะเนื่องจากเขาเป็นซอฟต์คุกกี้นะคะตอนนี้คุกกี้เริ่มเย็นๆแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะแซะนะคะขึ้นมาจากกระดาษรองนะคะนี่ นะคะนี่ใหญ่เป็นซอฟต์คุกกี้นะคะทำเขาเบาๆเดี๋ยวหักนะคะเดี๋ยวแตก นะคะเขาเป็นซอฟต์คุกกี้นะคะ ค่อยๆแซะนะคะใช้พายซิลิโคนแซะค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe และถ้าชอบใจวิดีโอกดไลค์กดแชร์นะคะ อ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะวันนี้เป็นลากันไปก่อนนะคะบราวนี่คุกกี้ค่ะเป็นซอฟต์คุกกี้นะคะแล้วก็ชิ้นใหญ่สไตล์คาเฟ่นะคะสไตล์ร้านกาแฟค่ะชิคๆเก๋ๆนะคะ ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ